ที่เข้าหน้าหนาวเลยพี่น้อง ฟ้าแจ่ม มีลมเย็นพัดวี่วี่จ้า กินนี่พี่น้อง ไข่มันจะเป็นลูกแล้วนะพี่น้อง อ้าว พอสมควร นี่ พี่น้อง เอาคลุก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  น้ำมันที่เจียวไข่ดาวน่ะพี่น้อง เมื่อกี้ไฟแรงพี่น้อง ตอนนี้เราก็เบาไฟลงหน่อย แล้วก็ดงไปรอบๆนะคะ ไปวางไว้หมองเดียวเดี๋ยว ไหม้เป็นจุดๆไปอีกแหละ นี่ ก็เฮ็ดไปแหละพี่น้อง เฮ็ดไป ตอนนี้เราก็ใช้ไฟกลางๆเบาๆได้นะ เพื่อความกรอบหอม มาพี่น้องนั่งรถไฟฟ้ามาเลยเดี๋ยวบ่ทันได้เนี่ย หอมสามบ้านแปดบ้านเนี่ย เชฟชอบเกรียมๆใช่ไหม โอ้ น่ากินไหมคะ กระทะไม่สวยขออภัยด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นห่วงว่าเฮ้ยเป็นมะเร็งหรือเปล่าดูกระทะยูซิบอกโอเคซื้อมาให้หน่อย ไอดาไม่ค่อยมีตังค์จ้ะ ซื้อมาให้หน่อย Buy the pan for me Buy new <laughs> one for me please. โอเค ดูต้มหน่อไม้เพลินๆพี่น้อง เอามาต้มซ้ำจ้ะ ต้มแล้วก็เอามาดงให้มันหอมอีกพี่น้อง เผาเร็วเผาอีก เพื่อความเพลิดเพลิน <laughs> หอมขึ้นอีกพี่น้อง น้ำต้องมารอ เผ็ดแน่ๆ น้ำพริกกะปิพี่น้องปลา ใส่ไปหน่อยเดียวก่อน เบิ่งหมักนาวพี่น้อง บ่งาม เบิ่งโอ๊ย แป๊บนึงแป๊บนึง สงน้ำหลายคักพี่น้อง อีกบ่ อีกบ่ เฮ้ยพอใจบ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้มันแซ่บอะพี่น้อง ใส่ผงชูรสหลายๆ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลปี๊บ ปะดาปะดา เพีย ลูกโดด มาพี่น้องกินข้าวกับปาริดาเด้อเนี่ย น้ำพริกกะปิจ้า หน่อไม้เผาหอมๆ ไข่ชะอม ว้า ส่ำนี้พอแล้วเนาะ อย่าไปหากินหลายเถาะ ส่ำนี้ก็กินให้เบิดเถาะ มามาพี่น้อง ลุยลุยลุย ลูกโดดป่ะพี่น้อง ชะอมเน้นๆ แซ่บเด้ แซ่บไปหนาแต่ว่า น้องดูคำโตๆไปเลย ลูกโดดเนาะ <coughs> ไข่กินหลายๆ ไข่ชะอมอ่ะปลาดำไม่ปรุงรสเลยนะ มันจะหอม ไข่กับชะอม แบบ มีความเป็นธรรมชาติมากๆ มา แซ่บ ว่าสิเบรก สิช่วงเบรกบ่ได้ ลูกโดดกินได้เฉยเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ขนมไหว้พระจันทร์ที่กินเหลืออยู่นะจ๊ะ มันกินหลายบ่ได้ดอก มันก็ต้องค่อยๆกินเนาะ ยำยากเด้พี่น้อง มันติดปากติดคอเด้ ทุเรียนหมอนทองไข่เค็ม หมอนทอง 38% แซ่บๆอยู่พี่น้อง แซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจเบาสมองเนาะ เจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม มาชื่นชมเนาะ ติดตรงติดตามอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ปาลิดาก็จะสรรหาแนวนู่นนี่มาให้ดูกัน เบาสมองอะ ช่องนี้คือน่าจะคลิปเบาสมองแหละ งบประมาณก็ไม่เยอะจ้ะ ทำกินได้ เป็นบ้านๆพื้นๆน่ะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.